ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินเดินไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึเดินไม่ไหวเป็นระยะเวลามา
เดินไม่ไหว ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ค่ะ ลำบากมากค่ะจะนั่งจะนอนจะอะไร
อือฮึ การใช้ชีวิตแต่ละวัน ขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้าง
โหขึ้นลำไบทรมานมากปวด
อือฮึ
ต้อง ดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาก้าวทีละหน่อยละหน่อย
ไต่ราวใช่ไหมคะอืม
ไต่ราวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ไต่ราวลงบางทีก็กระถัด ลง
วันนี้นะคะบุ๊กอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะก็อยู่กับเคสลูกค้านะคะที่มีความประทับใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะที่เรียกได้ว่านะคะ ทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆประทับใจนะคะแล้วก็ไม่เพียงแค่ทานตัวเองนะคะยังมีการบอกต่อคนในบ้านนั่นคือคุณแม่นั่นเองนะคะแล้ววันนี้นะคะเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะว่ามีความประทับใจอะไรบ้างนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราค่ะจ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะทัศนีรุจิโมระค่ะอายุ 60ปีแล้วค่ะ
ค่ะอายุเท่าไหร่ 60 ปีนะคะแต่คุณพี่ก็ยังสวยอยู่เลยนะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็วันนี้นะคะคุณพี่นะคะมีความประทับใจกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนมากๆเนาะอยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานคุณพี่ค่ะปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดขาทั้งสองข้างช่วงระหว่าง
ค่ะ
ข้
ค่ะ
อพับนี่ตึงขามากเลยนะคะปวดมาเป็นเกือบปีแล้วค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ทานยามาหลายชนิดแล้วก็ไม่หาย
ค่ะ ค่ะ
จนได้มาดูใน YouTube
ค่ะ
แล้วก็เห็นโฆษณาต่างๆก็ลองดูแล้วก็ลองติดต่อเข้าไปในตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลองสั่งมา1กล่องก่อนค่ะยังไม่แน่ใจในตัวสินค้าก็ลองสั่งมา1กล่อง
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นเท่าไหร่ก็ติดต่อ
ค่ะ
ตัวแทนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะลองอีกเพื่อที่จะติดตามผลว่ามันจะดีจริงอย่างที่ทางโฆษณาหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยสั่งมาอีก2กล่องค่ะทานพร้อมกับแม่ด้วยค่ะแม่ซึ่งอายุ91ปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2กล่องก็รู้สึกว่าดีขึ้นนิดนึงก็ให้แม่ทานด้วย
ค่ะ อือฮึ
ก็ติดตามอีกค่ะก็เพิ่มอีก 2กล่องค่ะพอกล่องที่3รู้สึกว่าดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ แล้วเดี๋ยวก่อนที่จะให้คุณแม่ทานค่ะเราทานไปแล้วค่ะหลังจากที่เราได้เห็นโฆษณาค่ะเรารู้สึกไงว่าเราต้องตัดสินใจลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะ
ก็คือ มันดีกับเราที่เรากินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันอาการตึงขาปวดหัวเข่ามันเบาลงการเดินขึ้นบันไดขึ้นอะไรรู้สึกว่าการก้าวขามันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากที่ได้ดูสื่อดูเคสหลายๆเคสที่เขาออกสัมภาษณ์ค่ะมีความเชื่อแค่ไหนคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่ามันจะช่วยได้จริงๆหรอคะในความรู้สึกในแว็บแรกที่คุณพี่เห็นรีวิวที่บุ๊กออกสัมภาษณ์อะค่ะ
แว็บแรกก็ยังไม่แน่ใจนะคะก็อยากจะลองด้วยตัวเราเองว่าเพราะว่าการที่แต่ละคนเล่าอาการมามันเหมือนกับที่เราเป็นเราก็เลยอยากจะลองดูว่าถ้ามันถูก
ค่ะ ลองดูค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินถูกเราก็จะยอม
อืมค่ะ
กินตลอดไป
แล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะเป็นยังไงคะมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงจริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูน
อ๋อจริงมากเลย
แน่นอนจริงๆค่ะ
อืม ค่ะ
ห้ากล่องนี้เห็นผลทันทีเลยค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะ
5 กล่อง อืม ค่ะค่ะแล้วเมื่อก่อนนะคะอยากให้เล่าอะค่ะว่าตอนที่ปวดเนี่ยช่วงการใช้ชีวิตมันทรมานมันลำบากแบบไหนบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึง
ทรมานมากเลยค่ะแม้แต่จะนอน
ค่ะ
โทษนะคะ จะเข้าห้องน้ำจะนั่งจะลุกนี่มันลำบากมากเวลาจะลุกเนี่ยถ้านั่งแบบนี้ลุกเองไม่ได้จะต้องเอามือเนี่ยยันพื้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นไปแบบนี้ถึงแล้วลุกขึ้นไปแล้วก็ต้องยืนตรงๆก่อนนะคะถึงจะสามารถก้าวขาได้
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้นั่งลุกโดยที่เราไม่ต้อง
อื ม โอ้โฮ
ดันขาแล้วก็เราสามารถลุกนั่งลุกนั่งได้อย่างนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเราทำไม่ได้เลยแล้วเราก็เดินจะต้องค่อยๆเกาะไปนั่งห้องน้ำอะไรนี่มันจะเป็นอะไรที่ทรมานมากค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืมนั่งยองๆไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลยค่ะนั่งชักโครกก็ไม่ใช่ว่าจะนั่งนั่นเวลาจะลุกจะต้องยันหาอะไรยันไว้ค่ะแต่ตอนนี้
อืมหาอะไรยันไว้อือฮึแต่ตอนนี้คือนั่งลุกได้สบายแล้วนะคะ
ลุก ได้สบายเดินขึ้นบันไดอะไรนี่ไปแบบเป็นก้าวก้าวได้มาก่อนจะต้องค่อยๆขึ้นทีละก้าวละก้าวแต่ตอนนี้สะดวกสบายมากเลยค่ะ 5จุด
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อมั่นใจในสินค้าเลยเนาะ
มั่นใจในสินค้าเลยค่ะถ้าใครเป็นนะก็
อือฮึ ค่ะ
ลองทานดูนะคะ
ค่ะเรียกได้
ถ้าเป็นไม่มากนี่ก็น่าจะสัก2กล่อง3กล่องก็น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อค่ะนี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงถ้าความถามความประทับใจอะค่ะว่าประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ประทับใจในที่ว่าเราทานเข้าไปแล้วเราดีขึ้น
ค่ะ อือฮึ
เราหายปวด
ค่ะ
เราไม่ทรมาน
เราไม่ทรมานด้วยค่ะ
เราไม่ทรมานเราหายเป็นปกติเลยเราก็ภูมิใจในสินค้าตัวนี้ค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
คือลองทานมาหลายตัวแล้วมันก็ไม่หายแต่ดีบูนี่โอเคเลยค่ะ
อ๋ออืมค่ะ ค่ะก็เห็นพี่ทัศนีบอกว่านะคะก่อนที่จะมาพบผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยลูกๆได้เตรียมสตังค์เพื่อที่จะให้ผ่าแล้วนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะไปโรงพยาบาลนี้หมอนัดผ่าแล้วก็ผัดหมอมาว่าขออีก 3เดือนนะคะขออีก4เดือนนะคะขอลองทานยาดูก่อนก็
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อะฮะ
ทานยามามันก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ก็มาครั้งนี้พอ
ค่ะ
ทานดีบูนไปได้5ซอง
ค่ะ
ก็ไปพบหมอใหม่หมอก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างก็บอกหายปวดแต่ก็ไม่ได้บอกหมอนะคะว่าทานตัวนี้นะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึค่ะ
ก็พยายามทานตัวนี้ดูอยู่ก็ทานยาหมอบ้างไม่ทานบ้างอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้วถ้าถามความคุ้มค่าค่ะมันคุ้มไหมคะกับที่เราได้ดูแลสุขภาพณตรงนี้ค่ะ
ค่ะ คุ้มค่ะ
ค่ะคุ้มเนาะ
คุ้มถึงแพงก็คุ้มค่ะคุ้มมากๆเลยสำหรับร่างกายของเรานะคะกับตัวดีบูนตัวนี้ที่ว่าบางคนก็ว่าแพงแต่สำหรับเราแล้วคิดว่าไม่แพงนะคะเพราะว่าช่วยให้เราสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงเราสามารถเดินเหินได้คล่องแคล่วถือว่าคุ้มค่ะคุ้มมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ คุ้มนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะว่าก่อนทานนะคะมีการปวดเข่ามากนะทรมานนะคะปวดมาเป็นปี
ค่ะ ปวดมากทรมานมาก ปีหนึ่งได้แล้วค่ะปีชนปีพอดีลำบากมากค่ะทรมานมากค่ะ
ปีหนึ่งใช้ชีวิตลำบากมาก เข้าห้องน้ำก็ยากนั่งยองๆไม่ได้นะคะ
ยากค่ะ ค่ะเดินไหนก็ไม่ได้ค่ะ
ไต่ก็ยังไต่บันไดขึ้นนะคะแต่หลังจากที่ตัดสินใจลองทานดีขึ้นตั้งแต่กล่องที่
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เดิน 3ค่ะ
3นะคะรู้เรื่องเลยเนาะเรียกได้ว่ารู้เรื่องเดินคล่องขึ้น
ค่ะกล่องที่3 รู้เรื่องค่ะค่ะ ค่ะพอ 5 กล่องนี่โอเคชัวร์เลยค่ะตอนนี้ปกติ
หายปวดจริง แล้วตอนนี้ถ้าให้การันตีสินค้าค่ะถ้ามีคะแนนให้สัก100คะแนนนะคะพี่ทัศนีจะให้คะแนนดีบูนเท่าไหร่คะ
เต็ม100เลยค่ะ
โอ้โหมี100ให้เต็ม 100นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงฉะนั้นนะคะใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะมั่นใจในสินค้าได้เลยไม่เพียงแค่นี้นะคะ
เต็ม 100 เลยค่ะ
ทานเองเห็นผลจริงนะคะ ยังมีการบอกต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่ามีการบอกต่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่ค่ะ
แล้วทำไมถ้าเกิดไม่ดีจริงเราจะบอกต่อคุณแม่ไหมคะพี่
ไม่บอกค่ะ
ไม่บอกแน่นอนนะคะนะคะวันนี้นะคะก็จะมีคุณแม่นะคะ
ค่ะไม่บอกแน่นอนค่ะ
มาร่วมอยู่ในกล้องของเราด้วยเช่นกันนะคะ คุณแม่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ว่าทานดีบูนแล้วดีขึ้นยังไงนะคะ แล้วทำไมคุณพี่ทัศนีถึงกล้าที่จะให้ตัวคุณแม่นะคะ ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเพราะว่าเรามั่นใจ
มั่นใจค่ะ
ว่าเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ แล้วเราทานเองกินเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะหายเองค่ะ
หายเองนะคะ แล้วเราก็อยากให้คุณแม่หายเหมือนเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันทรมานค่ะ <chuckles>
นันทรมานเนาะแล้วหลังจากคุณแม่ได้ทานนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เพิ่งทานได้2กล่องแต่ก็ยังก็มีค่อยยังชั่วขึ้นบ้าง
ค่ะ
เวลานอนช่วงกลางคืน
ค่ะ
ก็จะให้ท่านทานไปอีกสักระยะหนึ่งจนกว่าจะดีขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ไม่เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเชิญคุณแม่นะคะ มาร่วมพูดคุยกันนะคะ ว่าหลังจากทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ มีความรู้สึกยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ เชิญคุณแม่เลยค่ะ
ยายมา
ค่ะนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะก็นะคะเรียกได้ว่ากินดีทั้งบ้านนะคะ เกิดจากพี่ทัศนีนะคะ ทานก่อนเนาะแล้วก็เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
ก่อนทานมีอาการปวดยังไงนะคะ
ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เดินไม่ไหวอะค่ะ
อือฮึเดินไม่ไหวเป็นระยะเวลามา
เดินไม่ไหว ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ค่ะ ลำบากมากค่ะจะนั่งจะนอนจะอะไร
อือฮึ การใช้ชีวิตแต่ละวัน ขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้าง
โหขึ้นลำไบทรมานมาก ปวด
อือฮึ
ต้องดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาก้าวทีละหน่อยละหน่อย
ไต่ราวใช่ไหมคะอืม
ไต่ราวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ไต่ราวลง บางทีก็กระถัดลงไป
อ๋อค่ะ
ลำบากมากค่ะ ทรมาน ทรมานจริงๆ
อืมมันมีอาการเสียวไหมคะ
เสียวหัวเข่าอะ เสียวแล้วก็ปวดถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียว
อืม ปวดมาก อือฮะ
ถ้านั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึง หรือยืนไม่ถึง5นาทีนี่จะตึงทนไม่ไหว
อ๋อ
ต้องนั่งก็นอนนอนอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
จะนอน
แล้วเคยไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
มีค่ะ ก็รักษากับโรงพยาบาลนะหมอก็ให้ยามาทาน
ค่ะ ค่ะ
ก็หมอจะนัดผ่า แต่เรายังไม่อยากผ่า ก็ทะลอมากินยาประคองมา
อือฮึ
พอดีมาเจอดีบูนค่ะ
ค่ะ
ก็เลยกินดีบูนตลอด
ตอ นแวบแรกที่คุณหมอแบบตัดสินใจให้ผ่าค่ะเรารู้สึกยังไงว่าการผ่าตัดมันน่ากลัวหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัวค่ะพอพูดบอกว่าผ่าตัดก็ใจไม่ดีแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็บอกหมอว่าขอทานยาก่อนสัก
อืม
3-4 เดือนก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ก็ยังไม่อยาก
อืม
จะผ่าตัดนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ลองแล้วเคยไปนวดมาบ้างไหมคะ
ก็ลองทานยามาเรื่อยๆค่ะ เคยค่ะเคยดู
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานวดแล้วอะ
ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
อืมไม่ดีขึ้นอืม
ไม่ดีขึ้น ค่ะไม่ดีขึ้นเลย
จ้ะ
ยังปกติปวดเหมือนเดิม กลับมาก็ปวดเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ไงคะ
ดูจากในเน็ตนะคะ
ในเน็ตใช่ไหมคะในยูทูบเนาะก็เห็นช่องบุ๊กแล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานผลิตภัณฑ์ดีบูนล่ะคะ
ค่ะใน YouTube ในค่ะ เพราะดูแล้วจากที่ในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนกันแล้ว
อืมเรียกได้ว่าเขาแชร์ออกมาอาการเป็นเหมือนคุณพี่ทัศนีเลย
เขาแชร์ออกมาเรา ใช่ค่ะเราก็อยากจะลองดูบ้างอะค่ะว่ามันจะเป็นอย่างที่ทางรีวิวพูดไหมทางที่ตัวแทนพูดมาไหม
จ้ะ อืม อืมอืม แล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงค่ะ จริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะ
จริงเลยนะอ๋อ ค่ะ
จริงหายเลยค่ะ
จริงอย่างที่เขาพูดเรียกได้ว่าเราเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริง
ค่ะ เชื่อเลยค่ะ ใช่ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะพอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ยิ่งได้ทานยิ่งมันจะหายจริงปวดจริง
ค่ะ หายจริงหายปวดจริงเดินได้คล่องทุกวันนี้เดินได้คล่อง
เดินได้คล่องไหมคะทุกวันนี้ ขึ้นบันไดนี่คือแบบว่าไม่ต้องไต่ราวแล้ว
ขึ้นสบายเลยค่ะไม่ต้องไต่ราวแล้วค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ะเข้าห้องน้ำชักโครกคือแบบยองไม่ได้แล้วทำยังไงคะช่วงแบบที่เรายองๆเราทำยังไงคะ
ค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ
ช่วงเข้าห้องน้ำเข้าไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้ต้องนั่งชักโครกอย่างเดียวค่ะนั่งชักโครกก็ว่าใช่จะนั่งลงไปได้ง่ายๆเพราะว่ามันจะปวดช่วงหัวเข่าเหมือนกล้ามเนื้อเรามันไม่มีแรงสักอย่างหนึ่งนะ
อ๋อ อืม อืม
เวลาเรานั่งเนี่ยต้องกระแทกก้นลงไปแรงๆเพราะว่าโทษนะคะ
อืม ค่ะ
เวลานั่งชักโครกคนเรามันจะนั่งลงทำง่ายๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราปวดเนี่ยมันจะต้องนั่งทิ้งก้นลงไปแบบปึ๊กลงไปอย่างนี้เลยนะคะ
อื้อฮือมันจะเกร็งด้วยใช่ไหมคะ
แล้ว มันจะเกร็งเวลาจะลุกเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเราลุกโดยที่เราไม่ดันเนี่ยมันจะลุกไม่ได้เลยนะคะเราจะต้องเอามือสองของข้างแล้วเนี่ยดันขึ้นมาดันจนข้างนี้ซ้นไปข้างหนึ่งแล้ว
ค่ะ อืม อะฮะ อ๋อเรียกได้ว่าทรมานมากๆเนาะ
ซ้นจนปวดนะเวลาจะนอน นั่งกับพื้นนี่เวลาลุกไม่ได้นะคะต้องยันมือขึ้นมาแล้วก็กระดกก้นขึ้นมา
ค่ะ อืม เดี๋ยวทำท่าให้ดูนิดหนึ่งได้ไหมคะช่วงเวลาเมื่อก่อนก่อนที่จะทานดีบูนน่ะค่ะ
ได้ค่ะ นั่งกับพื้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้านั่งกับพื้นอย่างเงี้ย นั่งลงไปอย่างเงี้ยจะลุกมันจะต้องเอามือเนี่ย ยันขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะยันแล้วก็เอาตูดกระดกขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
กระดกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ถึงจะลุกขึ้นได้ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากที่เราได้ทานดีบูนเป็นยังไงคะ
ก็ลุกได้คล่องกว่าเดิมค่ะแต่ก็ยังยันเหมือนเดิมแต่ว่ามันไม่ปวดตรงหัวเข่ามันสามารถลุกขึ้นมาได้ไวกว่าเก่าอะค่ะ
อ๋อค่ะ อืม ไม่ปวดแล้วนะคะ อือฮึเราสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ
ซองที่3ค่ะ
ซองกล่องที่3เท่านั้นเองนะคะเรียกได้ว่าผลลัพธ์ชัดเจนหายและเดินคล่องนะคะมีความสุขมากกับการใช้ชีวิตเรียกได้ว่าประทับใจมากๆเนาะ
กล่องที่3ค่ะ กล่องที่ 3ค่ะ ใช่ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ค่ะถามความมั่นใจในสินค้าค่ะถ้าให้คะแนนดีบูนสัก100คะแนนพี่ทัศนีให้กี่คะแนนดีคะ
ให้เต็มเลยค่ะ
ของมี100ให้100ไหมคะ
ให้ 100เลยค่ะเต็มเลยค่ะ
อืมค่ะเรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆอะวันนี้ไม่เพียงทานเองนะคะมั่นใจในสินค้าแล้วยังมีการบอกต่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะเป็นคลิปที่ทุกท่านพลาดไม่ได้เลยนะเพราะอะไรคะเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงนะคะคุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
91จ้ะ
91แล้วคุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
อุไรชาววัยค่ะ
คุณแม่อุไรนะคะอายุ91ปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสินค้านี้ไม่ดีจริงไม่ปลอดภัยพี่ทัศนีไม่ให้คุณแม่ทานแน่นอนใช่ไหม
ไม่ให้แน่ค่ะเพราะว่าคนแก่
แม่ก็จะไม่นอน <chuckles> แม่ก็จะไม่กินอยู่แล้ว
คะคุณแม่มีโรคประจำตัวไหม อะไรนะ
แม่ก็จะไม่กินอยู่แล้วแม่บอก
<chuckles>
อืมอ๋อค่ะคุณแม่มีโรคประจำตัวไหมคะ
บอกแพง มีความดันกับไขมัน
ความดันไขมันนี่นะคะคุณแม่ก็บอกเลยนะคะว่าคุณแม่ก็มีโรคความดันกับไขมันแต่ว่าทานดีบูลแล้วไม่มีผลอะไร
ไม่มี
หายเจ็บด้วยค่ะเป็นยังไงคะคุณแม่ตอนที่เห็นลูกสาวอะค่ะปวดเนี่ยคุณแม่แบบ
มาเล่าให้ฟังด้วย
แล้ว เล่าให้ฟังสิคะว่าลูกสาวปวดแบบไหน
โอ้เขา ทรมานเหลือเกินเราดูแล้วโอ้โหจะขึ้นกระไดทีจะนั่งจะลุกทำไมเดินอย่างนั้นต้องใช้ไม้เท้า
อืม อือฮึ ค่ะ อ๋อ
ใช้ไม้เท้าค่ะเมื่อก่อนใช้ไม้
ตลอด ต้องใช้
อ๋อ
เท้าค่ะ
ไม้เท้าตลอด
ค่ะ อือฮึ
เราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงหลายอย่างอ่ะ
ค่ะเป็นห่วงเนาะคนเป็นแม่
เป็นห่วงหลาย
ค่ะค่ะ
เนาะ
อย่าง
ก็เห็นแล้วหลังจากที่ลูกสาวอะค่ะได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลคุณแม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็นี่ก็เพิ่งมาเที่ยวนี้รู้สึกว่าเขาดีขึ้นเยอะเขาบอกหนูสบายแล้วหนูเดินดีแล้ว
อ๋อ อือฮึ
แม่บอกว่าพอแล้วแม่ไม่